สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะครับสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็ยังคงมาจับจ้องมองดูนะครับในตะวันออกกลางโดยเฉพาะทะเลแดงนะครับหลังจากที่สหรัฐและเหล่าพันธมิตรนะครับ ได้ทำการโจมตีฮูตีนะครับนะในเยเมนเนี่ยไปถึงหกครั้งนะครับได้ผลหรือไม่อย่างไรนะครับ ข่าวแปลต่างประเทศนะครับบอกว่าฮูตีไม่สามารถหยุดได้หรือไม่เจ้าหน้าที่ระดับสูงสหรัฐนะครับได้เผยแผนต่อไปขณะการโจมตีล้มเหลวที่จะหยุดการโจมตีทะเลแดง ความสับสนของสหรัฐนะครับเผยออกมาขณะที่บรรดาการโจมตีทางอากาศล้มเหลวหรือไม่ เจ้าหน้าที่อาวุโสนะครับของสหรัฐร้องขอเวลามากขึ้น มันไม่ใช่สวิตช์ปิดเปิดไฟการปกป้องของอเมริกา ฮูตีนะครับที่ไม่ได้ถูกป้องปรามแม้ว่าภายหลังบรรดาการโจมตีหกครั้งโดยสหรัฐอเมริกา แม้แต่ไบเดนนะครับประธานาธิบดีสหรัฐก็ได้ยอมรับนะครับในที่สาธารณะนะครับว่าบรรดาการโจมตีต่างๆมันไม่ work คือมันไม่ทำงานหรือมันไม่ได้ผล เจ้าหน้าที่อาวุโสรัฐบาลไบเดนท่านหนึ่งนะครับได้กล่าวว่าสหรัฐนะต้องการเวลามากขึ้นที่จะหยุดบรรดาการโจมตีต่างๆของฮูตีในทะเลแดง รองที่ปรึกษาสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐนะครับได้กล่าวว่าภายหลังการโจมตีครั้งที่หกต่อฮูตีในเยเมน จอห์นไฟเนอร์นะครับได้กล่าวว่า สหรัฐนะครับกำลังมุ่งหมายที่จะไปเหนือกว่าการป้องปราม ได้คัดค้านนะครับต่อข้อโต้แย้งกาซาของฮูตี สหรัฐนะครับต้องการเวลามากขึ้นที่จะหยุดฮูตีแหล่งข่าวจาก เอ บี ซี กล่าวโดยจอห์นไฟเนอร์รองที่ปรึกษาสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐว่า ในเทอมหรือพจน์ของการแสดงออกมาอย่างไรผมคิดว่าสิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญที่จะเก็บอยู่ในใจก็คือการป้องปรามไม่ใช่สวิตช์ปิดเปิดไฟ มันต้องการรูปแบบหนึ่งและภาคปฏิบัติของกิจกรรมหนึ่งเหนือช่วงเวลาและไม่สามารถถูกเข้าถึงได้บนพื้นฐานของรูปถ่ายเดียวของอะไรที่กำลังเกิดขึ้นในเหตุการณ์ใดๆที่ได้มา พวกเรากำลังนำลงมาของคลังอาวุธต่างๆดังนั้น พวกเขาจะไม่สามารถที่จะดำเนินการโจมตีต่างๆอย่างมากมายเหนือช่วงเวลาสิ่งนั้นจะต้องใช้เวลาที่จะแสดงออกมา จุดประสงค์ต่างๆไปได้เหนือกว่าการป้องปรามพวกเรายังได้กำลังแสวงหาที่จะลดชั้นขีดความสามารถของฮูตีที่จะต่อเนื่องการเริ่มบรรดาการโจมตีต่างๆเหล่านี้ต่อไป พวกเราได้ใช้การคว่ำบาตรต่างๆต่อฮูตีพวกเราได้รับนะครับหลายโหลของบรรดาประเทศต่างๆที่จะออกถ้อยแถลงการต่างๆประณามบรรดาการโจมตีของพวกเขาสิ่งนี้เป็นการโจมตีหนึ่งต่อเศรษฐกิจทั่วทั้งโลกและโลกกำลังยืนขึ้นและกำลังพูดว่าพวกเขาจะไม่อดทนต่อสิ่งนั้น พวกเราปฏิเสธโดยทั้งปวงต่อการให้เหตุผลและตรรกะนั้นเนื่องจากว่ามีความ ขัดแย้งหนึ่งนะครับที่กำลังดำเนินไประหว่างอิสราเอลและฮามาสในกาซาซึ่งให้สิทธิ์กลุ่มหนึ่งที่จะใช้ปฏิบัติการทางการทหารต่างๆต่อเศรษฐกิจทั่วทั้งโลก หลายวันก่อนหน้านี้นะครับไบเดนได้ยอมรับว่าบรรดาการโจมตีทางอากาศต่างๆไม่มีประสิทธิผลในการป้องปรามฮูตี โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐนะครับได้ให้สัมภาษณ์กล่าวว่า เมื่อคุณพูดว่ากำลังทำงานพวกเขากำลังหยุดฮูตีใช่ไหมไม่ใช่ ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับกองกำลังสหรัฐได้โจมตีขีปนาวุธต่อต้านเรือของฮูตีลูกหนึ่งที่มุ่งหมายเข้าสู่อ่าวเอเดน กองกำลังนะครับของศูนย์บัญชาการส่วนกลางสหรัฐนะครับได้กล่าวว่าขีปนาวุธลูกนั้นนะครับได้ถูกเตรียมพร้อมที่จะยิง การโจมตีต่างๆนั้นได้เริ่มต้นขึ้นนะครับภายหลังหลายสัปดาห์ของบรรดาการโจมตีต่างๆต่อบรรดาเรือพาณิชย์โดยฮูตี สหรัฐและอังกฤษนะครับขณะนี้ได้ถูกรายงานว่ากำลังสำรวจหนทางต่างๆ ที่จะโจมตีฮูตีโดยปราศจากนะครับการยั่วยุหนึ่งสงครามนะครับที่ขยายวงกว้างขึ้น ในไม่นานมานี้นะครับรัฐบาลสหรัฐนะได้เพิ่มฮูตีนะครับกลับเข้าสู่รายชื่อของบรรดาผู้ก่อการร้าย นะในระดับโลกนะครับ เพื่อจะตัดทุนออกไปนะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็พูดง่ายคือสหรัฐนะครับได้ส่งนะเครื่องบินรบนะก็ยิงขีปนาวุธเนี่ยเข้าใส่ฮูตีที่มีฐานที่ตั้งในเยเมนนะครับไปถึงหกครั้งแล้วนะแต่ฮูตีเนี่ยก็ยังมีการโต้ตอบนะครับโดยการส่งนะโดรนขีปนาวุธเนี่ยนะยิงใส่เรือพาณิชย์นะครับในทะเลแดง คำถามคือการโจมตีได้ผลไหมนะและเป็นการล้มเหลวหรือเปล่า นะซึ่งก็มีข่าวมาว่าประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยนะพูดทำนองว่า อันนี้จะเป็นการหยุดฮูตีเหรอไม่ใช่นะคราวนี้เนี่ยมันก็จะมีข่าวที่ออกมาจากนะเขาเรียกว่ารองนะครับของที่ปรึกษาสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐเนี่ยออกมาให้ความเห็นว่าจริงๆเนี่ยนะการโจมตีฮูตีเนี่ยมันไม่เหมือนกับการปิดเปิดสวิตช์นะ เปิดปุ๊บติดปั๊บนะปิดปุ๊บก็ดับปั๊บอย่างเงี้ยนะแต่ว่าจริงๆแล้วเขากำลังค่อยๆทำนะโดยการลดพวกคลังอาวุธของฮูตีลงนะจากฮูตีที่เคยโจมตีบรรดาเรือพาณิชย์ได้มากๆเนี่ยก็ค่อยๆลดลงมาค่อยๆน้อยลงมานั่นเอง นะครับมันไม่เหมือนกับการปิดเปิดสวิตช์นะไม่ใช่เหมือนกับการแค่ภาพถ่ายแค่ช็อตเดียวอะนะเพราะนั้นต้องติดตามกันต่อไปว่าอะไรเป็นข้อเท็จจริงนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ